หนูมีอาการทางกายอย่างหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตาที่เหมือนกับทุกๆ3 เดือนมันจะมีอาทิตย์หนึ่งที่มันจะมีความร้อนเกิดขึ้นแบบเหมือนจะทะลักออกมาจากตัวเจ้าค่ะก็เลยเหมือนพอไปพิจารณาดูเลยเห็นว่าน่าจะมาจากการที่ตอนอธิษฐานจิตทำลมปราณแล้วมันเหมือนทำผิดมันก็เลย ไปมีพลังอัดเจ้าค่ะหลวงตาแต่ว่าพอเห็นแล้วก็
ก็ ไม่เป็นไรมีอะไรเกิดขึ้นก็อย่ามีตัวตนออกไปรับไปสมอ้างมาเป็นของเรา
เจ้าค่ะ
หรือเราเป็นของเรา
เจ้าค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยคือช่วงไหนที่ไม่ได้เผลอเพลินกับอะไรมันรู้สึกว่าตัว มรณานุสติมันจะกระแทกใจบ่อยๆเจ้าค่ะหลวงตาจากเหตุการณ์ที่เห็นของ ลูกน้องตายแบบครอบครัวตายอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างเป็นโหมดที่สะเทือนใจเจ้าค่ะช่วงนี้ก็เลยเอาตัวนี้น้อมบ่อยขึ้นเจ้าค่ะ
ดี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  ก็เอาเนี่ยกรรมฐานถ้าอย่างงั้นอันนี้ลงแก่ใจแล้วก็เอาเนี้ยไปกรรมฐาน กรรมฐานมาที่ทำอะไรก็อย่าทิ้งกรรมฐานนี่
เจ้าค่ะ
ไม่ที่ตัวตนอยู่ มันไม่ได้เหลือแต่การทำงานแต่มันคืองานเนี่ยคือตัวเราเลยงานกิจการอะไรต่างๆครอบครัว เนี่ยคือมันเหมือนกับเราเนี่ยไปเป็นเจ้าของจริงๆแต่เราก็ในสมมุติเราเป็นเจ้าของแต่วิมุตติมันไม่มีเจ้าของ เราต้องข้ามสมมุตินี้ไปได้ คือในสมมุติกิจการงานครอบครัวเรามีสามี มีพ่อแม่พี่น้องต้องดูแล มีลูกน้องเยอะต้องดูแลมีกิจการงานต้องดูแลอันนี้เป็นสมมุติเราทำสมมุติอย่างเต็มที่ สมมุติเนี่ยมันจะสำเร็จก็คือเรามีบารมีมากสร้างสมมายังไงมันก็จะต้องถ้ามีบารมีมากก็จะต้องประสบสำเร็จ แต่ถ้ามีบารมีปานกลางก็สำเร็จปานกลางมีบารมีน้อยก็สำเร็จน้อย มันอยู่ที่บารมี มันอยู่ที่บารมีอะไรก็แพ้บารมีหมดเนี่ย บารมีนอกจากกรรมเท่านั้นนะที่มันชนะได้ แต่บารมีเนี่ยมันสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเราไม่ต้องไปกังวลมันหรอกเรื่องโลกถ้ามีบารมีแล้วมันก็ไปได้ทั้งนั้นนะ ทีนี้มันก็ แต่เราจะต้องข้ามสมมุติตรงนี้ให้ได้หมายถึงว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆในใจเราจริงๆเลยคือ เรายืนยันหมายถึงว่ามีความยึดมั่นถือมั่น ยืนยันจริงๆว่าเราเป็นเจ้าของกิจการนี้ เราเป็นเจ้าของสามีเราเป็นเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเราเป็นเจ้าของลูกน้องเราเป็นเจ้าของจริงๆแต่ในสมมุติอ่ะเป็นเจ้าของ แต่ในวิมุตติไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราและไม่มีอะไรที่เป็นของเราในวิมุตติต้องใจต้องเป็นวิมุตติแต่สังขารเนี่ยขันธ์ห้าต้องใช้แบบสมมุติเข้าใจไหมสมมุติกับวิมุตติมันอยู่ด้วยกัน
เข้าใจเจ้าค่ะหลวงตาเหมือนมันรู้สึกอย่างที่หลวงตาบอกมันรู้สึกว่าการยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้นมันเบาบางลงมากแต่มันยังเกิดการยังมีการหวั่นไหวแล้วมันก็ยังมีความ มันจะมีจุดที่มันรู้สึก อินเจ้าค่ะหลวงตาซึ่งแสดงว่าไม่ว่ามันจะมากหรือน้อยมันก็ยังเห็นสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงอยู่ ในบางขณะเจ้าค่ะหลวงตา
ถูกต้องแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาตรงนี้ด้วยนอกเหนือจากความตายความตายเนี่ยที่เราพิจารณาความตาย ช่วยเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะคือมันจะต้องพัดพรากจากทุกสิ่งไป พัดพรากจากที่เราไปยึดมันเป็นเจ้าของ พัดพรากจากลูกน้องพัดพรากจากกิจการงานพัดพรากธุรกิจพัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องพัดพรากจากสามีพัดพรากจากครอบครัวและพัดพรากที่สุดแล้วก็พัดพรากจากร่างกายจิตใจนี้ มันจะต้องดับสนิทไม่เหลือไม่มีส่วนเหลือไปเวียนว่ายตายเกิดอีก ไม่เหลืออะไรที่เป็นตัวเราของเราไปเวียนว่ายตายเกิดอีก ไอ้ตัวนี้น้อมให้ถึงใจมันจะหลุดจากสมมุติได้ แล้วก็ใช้สมมุติแต่ใจไม่ติดสมมุติ
เจ้าค่ะหลวงตาหนูรู้สึกว่าบางขณะที่มันเหมือนรู้ข่าวการตายของใครขึ้นมาแล้วมัน เหมือนมันหลุดจากสมมุติชั่วขณะที่มันเหมือนมันรู้สึกเหมือนทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลวงตาไอ้ขณะนั้นมันเข้าใจที่หลวงตาพูดถึงใจเจ้าค่ะเพียงแต่หลังจากนั้นมันก็กลับมายึดใหม่ แล้วมันก็เหมือนเป็นเรื่องจริงขึ้นมา
ก็มันยังไม่ขาดสนิท ก็เราก็พิจารณาอย่างเงี้ยให้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำส้วมหนูกินเดินทางไปไหนมาไหนก็พิจารณาแต่ตรง เนี่ยเราไม่ได้พิจารณาว่าตัวเราพัดพลาดใจอย่างอื่นนะแต่เนี่ยคือพัดพลาดที่สุดคือพัดพลาดไอ้ตัวนี้ต้องดับสนิทไม่มีส่วนเหลือไม่มีส่วนเหลืออีกไปเวียนว่ายตายเกิดไปทุกข์อีก ไม่เหลือตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่เหลือที่เป็นตัวเราไม่เหลืออะไรที่เป็นของเรา ต้องมันสุดท้ายก็มันก็ไม่มีอะไรเหลือที่เป็นตัวเราของเรามันมีแต่มาจากธรรมชาติก็กลับคืนสู่ธรรมชาติธรรมชาติก็มันคืนสู่ธรรมชาติหมด ไม่เหลืออะไรที่เป็นเราเป็นเจ้าของ
เจ้าค่ะ
ที่ก็เรียกว่าไม่มี ownership แต่เมื่อวานนี้ฝรั่งเขาไม่เรียก ownership เขาเรียกว่า no self หรือว่าไม่มี ownership
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เข้าใจเจ้าค่ะวันนี้เดินเล่นในปัญจรู้สึกว่าปัญจสวยสงบมากเลยเจ้าค่ะหลวงตาเลยไม่รู้ว่าปัญจสวยขึ้นหรือว่าหนูเลิกหมกมุ่น
ก็เป็นจริงอย่างที่พูดนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
คือทุกอย่างก็ผสมกัน ตั้งใจที่เข้าทุกท่านที่เข้ามาในนี้ใจเป็นธรรมง่ายถ้ามีวาสนาบารมีแล้วไม่เอาตัวตนมาขวาง ไม่ติดแรงอธิษฐานใดๆ ไม่เอาตัวตนมาขวางปรารถนา ปฏิภาณในปัจจุบันถอนขาด ไม่มีอะไรกักไว้ ก็จะเป็นไปเลยไหลไปเองเลยง่าย ในอันนี้คือโอกาสทองเหมือนกับ
เจ้าค่ะ
ถ้าใครไม่มีไอ้ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเข้าขวาง เงื่อนไขต่างๆเงื่อนไขอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นความกังวลอย่างนี้นี่ก็คือปล่อยขาดเลยแล้วก็เหลือแต่สมมุติก็ทำไป สมมุติก็ทำหน้าที่อย่างสมมุติแต่ใจปล่อยขาด ในความยึดมั่นถือมั่นห่วงใยกังวลเงื่อนไขต่างๆก็จะ สามารถที่จะเป็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรมง่ายทั้งมนุษย์และอมนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคุณนโกทันก็ทั้งหมดเลยก็จะเป็นธรรมง่าย ไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว พูดกันแล้วบันทึกกันไว้ว่า หลังไอ้กึ่งพุทธกาลจะมียุคหนึ่งที่เป็นยุคทอง พุทธศาสนาพระธรรมจะ สว่างสูงสุด พีคสูงสุดเหมือนดั่งที่สมัยพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่ จะกลับคืนมาสูงสุดเลย พีคสูงสุดแล้วก็สุดท้ายก็แล้วก็ดับหายไปจากใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายคือใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่สนใจ ไม่สนใจธรรมมันเป็นที่สุด มันเดินช้าไม่ได้นะเพราะเป็นยุคสุดท้าย มันก็กลายเป็นการที่ว่า ถ่ายทอดธรรมจากจิตสู่จิตไปเลย เพราะตัดธรรมแท้จากจิตบริสุทธิ์สู่จิตบริสุทธิ์คือหมายถึงว่า ไอ้พื้นฐานของสรรพสัตว์ทั้งหลายมันมีจิตที่ยังไม่มีอวิชชาแล้วก็มันมีอวิชชามีกิเลสอะมาเป็นแขกจรมาที่หลัง แต่เนี่ยมันก็ส่งไปสู่จิตบริสุทธิ์สู่จิตบริสุทธิ์ที่มันเป็นพื้น ที่มัน ประภัสลังพุทธเจ้าตรัสประภัสลังจิตต่างจิตเดิมแท้ประภัสสรประภัสสรคือไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีกิเลสโดยเป็นพื้นแล้วก็กิเลสตัณหามันเป็นแค่แขกจรมา ไอ้จิตที่มันไม่มีกิเลสตัณหา มันเข้าไปหาความบริสุทธิ์ ก็อยู่ที่ใครประมาทหรือไม่ประมาทหรือว่าใครจะยึดหรือจะมีเงื่อนไข เพราะว่าเวลามันจำกัดหรือเวลาน้อย มันหมดเวลาแล้ว
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
หลวงตาครับเดี๋ยวขอส่งการบ้านก็ขอให้หลวงตาสอนเพิ่มอะครับ
ยังมีห่วงแม่อยู่ ห่วงก็ดูแลกันไปก่อน เป็นลูกแล้วเรารู้ธรรมเห็นธรรมแล้วไปทำแล้วก็ ดูแลแม่ให้ดีสอนแม่ให้ไปทำแต่ก็ดูแลเราก็รู้แต่จริงถ้าจะปรารถนาถ้าพ้นทุกข์ในปัจจุบันก็มันก็ได้มันไม่ใช่ว่าต้องไปรอให้แม่สิ้นก่อน
ครับ อืม
หรือเราอาจจะสิ้นก่อนแม่ก็ไม่รู้
อืม
แต่ไม่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราไปห่วงแบบนี้ก็ไม่ถูก
ครับ ครับ
คือหมายถึงว่าใจมันเพราะมันใจไม่มีตัวจิตตัวใจแต่เราเข้าใจว่ามันมีคือมันเลยกลายมีสองมีเรากับแม่
อืม
มีห่วงกันมีสายใยมันเลยกลายเป็นสองผูกด้วยสายใย
ครับ
แต่จริงๆมันไม่มีมันเป็นแค่ความคิดความรู้สึกเราไปยึดยืนยันความเห็นในความคิดความรู้สึกว่ามีเรากับแม่ของเราแล้วก็เอาสายใยไปผูกกันไว้ในใจ
ครับ
มันคือดูแลกันไป แต่ไม่มีสายใยยึดระหว่างเรากับเขามันไม่มีเรากับเขาไอ้เรากับเขานี่มันเป็นแค่สมมุติไว้ในโลกนี้จริงๆใจแท้เป็นวิมุตติไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสายใยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คุณก็เข้าใจหรอกอันเนี้ยคุณก็สามารถที่จะพ้นทุกข์นิพพานได้ในปัจจุบันเลยโดยไม่ต้องไปรอให้แม่เสียไปแม่พ้นไปก่อนแม่สิ้นไปก่อนหรือเราสิ้นไปก่อนแม่ยังไม่รู้เลย
เข้าใจ
ไม่แน่นอนนะนั่นนะหน้าที่สมมุติแต่ใจเป็นวิมุตติเนาะ
ครับเข้าใจฮะ
หาคนแทงทะลุตรงนี้ยาก คือสมมุติเป็นสมมุติส่วนใจเป็นวิมุตติมันก็จะเข้าไปหานั่นเลย ใจที่ถึงวิมุตติไม่ใช่ตัวใจเป็นวิมุตติเป็นนิพเดี๋ยวจะไปแปลว่าใจเป็นนิพพาน
อ่า
ใจมันเข้าถึงวิมุตติเข้าถึงวิมุตติไม่ได้ว่าใจเป็นวิมุตติใจเข้าถึงวิมุตติใจเข้าถึงนิพพานเพราะว่าใจหรือจิตหรือวิญญาณมันเกิดดับรับรู้ตาหูจมูกกายใจโดยไม่มีผู้ยึด
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยพอใจไม่มีผู้ยึดหรือจิตหรือวิญญาณไม่มีผู้ยึดปุ๊บมันก็ เข้าถึงวิมุตติ แต่มันดับอะมันเกิดดับแต่มันเข้าถึงวิมุตติซะแล้ว
ครับ
ไม่ติดเข้าถึงวิมุตติคือไม่ติดสมมุติไม่ติดสมมุติเลยเข้าถึงวิมุตติ
ครับ
เขาเรียกว่าใจที่รู้แจ้งนิพพานหรือถึงแล้วซึ่งนิพพาน
ครับ ก็คือมันไม่ทุจริตนั่นเองมันคือไม่ทุจริตก็คือมันก็ไม่ติดสมมติ
ใช่ใช่คือไม่ยึดไม่มีเรากับเขาถ้ายังมีเรากับเขาอยู่มันจะเป็นมานะอยู่
ไม่มียึด ครับ ครับ
มานะมีเรากับเขาเขากับเรา แต่ในนิพพานธาตุมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา
อืม
ในธาตุนิพพานไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เนี่ย
ครับ
มันก็เลยไม่มีอันนั้นมันพ้นมันเป็นวิมุตติพ้นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาพวกนี้เป็นสมมุติหมด เป็นสิ่งเกิดดับสมมุติเป็นสิ่งเกิดดับวิมุตตินิพพานเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะ แต่เป็นอมตะว่าไม่ใช่ของเราแต่เพียงจิตที่สิ้น ความยึดมั่นถือมั่นจะไปรู้แจ้งนิพพานเข้าไปถึงนิพพาน ที่รู้แจ้งนิพพาน มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นว่าจิตนั้นน่ะที่รู้แจ้งนิพพานน่ะคือจิตหรือใจนั้นน่ะเป็นสุขอย่างยิ่ง